สวัสดีครับ มีคำถามหลายคำถามนะที่เคยได้ยินมาเลยนะครับผมเป็นพ่อค้าแคคตัสคนหนึ่ง เขาถามว่าแคคตัส สวยตรงไหน เสน่ห์เขาคืออะไร ทำไมคนชอบซื้อจัง เลี้ยงเพื่ออะไรเพราะอะไร ตอบคำถามนี้ได้นะครับ ง่ายๆคือแคคตัสเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผมชอบตรงที่เขามีโครงสร้างลำต้นที่ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะฮะ แม้กระทั่งโครงสร้างลำต้นเป็นทรงกลมทรงสูง ทรง เป็นกอๆอย่างที่เห็นกลุ่มๆก้อนๆอย่างนี้ หนึ่งเรื่องโครงสร้างสองเรื่องหนามของแคคตัสแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ออกเป็นแบบนี้ จะเรียกว่าอะไรดีอะตรงแบบยาวประมาณสัก1 นิ้ว แบบตรงๆสั้นๆประมาณนี้หรือ จะเป็นทรงประมาณสัก ยาวเป็นดาบนี้ก็มีแต่ไม่ยาวมากเป็นแบนยาวๆเหลืองๆโครงสร้าง เป็นแบบประมาณนี้เป็นแบบหยิกๆโค้งๆบ้างก็มี หรือบางสายพันธุ์ ออกแนวแบบเป็นเหมือนขนสุนัข อ่อนนุ่มไม่คมจับสัมผัสได้หรือ บางสายพันธุ์ ออกมาเป็นแบบ ขาวๆสั้นๆปุยๆนุ่มๆสัมผัสได้เหมือนกันหรืออีกบางสายพันธุ์ แทบไม่รู้ว่าเขามีหนาม กลมๆสีมีสีชมพูบางๆอย่างที่เห็น หรืออีกบางสายพันธุ์แทบไม่รู้ว่าเขามีหนาม หน้าตาแบบแปลกๆด้วยนะฮะเป็นรูปดาว ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Star Cactus นี่คือหนามของเขาสีขาวนี่คือหนามนะแต่จริงแล้ว ถ้าไม่มีอะไรคมเลย หรือโอ้เยอะมากหรือมากหลายบ่อยมากเลยนะเนี่ยผม แปลกใจละสิ ว่าหนามนี่คือแคคตัสเหมือนกันนะหรือตะบองที่ตะไว้เหมือนกัน ถามว่าหนามมันอยู่ไหนนี่เขาเรียกว่าหนาม จุดกลมๆเนี่ยแต่ภาษาที่เราเรียกว่า dot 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 ที่แปลว่าจุดนั่นแหละนี่คือหนามของเขาหนามคือเขานี่เอง นี่คือเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งเบื้องต้น เสน่ห์เขาเยอะแยะมากมายนะฮะอย่างเช่นเรื่องการโครงสร้าง body ลำต้นหนามเองรูปแบบลำต้นจะเป็นสูงต่ำเตี้ยกลมทรงบอลลูนทรงกอทรงสูง มีหลายชนิดที่เราค้นหาเยอะ